ชาวลัคนาราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม พลิกชะตาฟ้าเปิดทางสโลแกนของชาวราศีธนูนะคะ ตัวตนของชาวราศีธนูธนูเดือนนี้เป็นเดือนคู่ หวานชื่นเลยค่ะ รื่นรมนะคะ รื่นรมใจมากคู่มิตร คู่คิด คู่ปรึกษาคู่สัญญามองอะไรไม่ต้องเหนื่อยเลยค่ะ พูดง่ายๆมองอะไรไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวนะคะ เดือนนี้นะคะ เดือนที่แล้วเนี่ยเหนื่อยแต่เดือนนี้ไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะคะอริหัวหัวชนฝาจังหวะนี้หนึ่งมิถุนายนน้ำทิพย์ชโลมใจจังหวะมาแล้วค่ะชาวลัคนาราศีธนูการงานสองมิถุนายนการงานเดินหน้าแล้วดาวพุธหลังที่หยุดชะลอรอจังหวะเดินเข้ามาเรือนอริแก้ไขลงมือใช้แรงกายแรงใจนะคะวางแผนทบทวนสะกดอารมณ์สิ่งที่จะได้รับความสำเร็จต้องสมาธิสดับความนิ่งทุกอย่างธนูตอนนี้ต้องใจเย็นอยู่เหนือสถานการณ์ให้ได้และจะผ่านพ้นสำเร็จไปได้ด้วยดีสิบห้ามิถุนายนดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เป็นตำแหน่งราชาโชคส่องสปอตไลท์มาที่ดาวที่ราศีธนูเลยนะคะพบกับความก้าวหน้าอยู่กับคู่คู่ลูกค้าคู่หุ้นส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนชาวธนูทุกอย่างเลยค่ะสิบแปดมิถุนายนดาวการงานนะคะอยู่เรือนปัตตนิตำแหน่งเกษตรเล็งมาที่ตัวธนูเลยค่ะทำให้ธนู happy มากนะคะจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นผ่านสิ่งที่เลวร้ายและสิ่งที่เป็นอุปสรรคไปแล้วสามสิบมิถุนายนดาวศุกร์อยู่กับดาวอังคารเดินออกจากมรณะเข้าสู่สุภะศุกร์มาอยู่กับอังคารส่งผลที่เกี่ยวกับวินาศจะต้องมีการเดินทางวางแผนให้ดีรัดกุมนะคะวางแผนล่วงหน้าอาจเกิดการผิดพลาดได้รัดกุมนิดนึงนะคะธนูชัดเจนเข้าไว้การเงินชาวลัคนาราศีธนูมีดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนสาชาได้เงินไปสองปีครึ่งเลยนะคะยาวๆไปเลยค่ะชาวธนูนะคะรวยกันไปใช้เข็ดเลยจะได้เงินมาจาก connection ของท่านติดต่อโลกภายนอกโซเชียลทั้งคู่และก็ทีมงานของท่านนะคะทำได้เลยนะคะเงินก็จะเข้าตึมๆความรักชาวลัคนาราศีธนูคนโสดมีโอกาสที่จะมีรักครั้งใหม่ด้วยนะคะเปิดตัวเองกันเร็วๆนี้ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะชาวธนูดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนปุตตาเรียกได้ว่ามีความมั่นคงเลือกให้ดีๆนะคะเจอคู่ตัวจริงอย่างแน่นอนคนมีคู่ขับเคลื่อนตัวเองตลอดเวลาอย่าอยู่บ้านเฉยๆนะคะคนมีคู่ติดต่อกับบุคคลภายนอกเข้าไว้โลกโซเชียลโลกออนไลน์นะคะจากคู่ครองหรือทีมงานช่วยกันทำมาหากินรวยแน่นอนค่ะหมอขอ ฝากคลิปสิบสองราศี ประจำเดือน ฝากหมออ้อยขอฝาก คลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หมออ้อยด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไอ ดี punyawat dot oil โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ ขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีธนูแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาหน่อยนะคะประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถวายผ้าอาบน้ำฝนเครื่องสังฆทานเทียนนะคะเข้าพรรษานะคะชาวลัคนาราศีธนูสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาสวัสดีค่ะ